พี่หลบใต้โต๊ะพี่นิวเข้ามานิว นิวเข้ามาใต้โต๊ะ
โอ้โห
เฮียแล้วอยู่ชั้นสูงนะ
โอ้โหอยู่ชั้นสูงด้วย โอ้ ชั้นสิบหกครับ โอ้
พี่ดูเสา
โอ้ยเวียนหัว
ดูเสาอากาศดิ เสาอากาศที่สั่นเลย
อุ้ยมันมันแรงเกินไปนะผมว่า
อืมอืมอืม โว้ยัง ยัง ว้าย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ว้าย เวียนหัว
สัญญาณโทรศัพท์ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
แกฉันไม่ไหวว่ะ
โอ้ยไม่ไหวพี่
เวียนหัว
แรงอยู่เนี่ย
ฝั่งด้านโน้นเวียนมากพี่
เหรอนี่
ตรงฝั่งหนูอะแกว่งแกว่งแรงกว่านี้เยอะเลย
เหรอ โอ้ย นี่ยังไม่หายเนี่ย
ยัง
ยังยังยังเฮ้ยแล้วมันจะส่งควรเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
เริ่มเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วใช้ลิฟต์ไม่ได้นะอันตราย
จะอ้วก จะอ้วกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยยังไม่หยุด
นิวเอ้ยอย่าเพิ่งออกไป
เราต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราไม่รู้เรื่องเลยเราต้องทำยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
ตู้เปิด
โอ้ ดีขึ้นแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย อยู่สูงด้วยสิ
วิ่งลงไม่ไหวนะ
เออ ไม่เขาให้วิ่งลงหรือให้เราอยู่ที่ก็ไม่รู้
อยู่กับที่ก่อนพี่อยู่กับที่ก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ นิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
เออ
อาจารย์สั่ง cancel หมดเลยพี่